รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารัง ชินะปัญชเร
หนึ่งเดียวในไทย ไม่มีที่ไหนเราคุยได้ โอ้โห รูปจำลองของสมเด็จจันโต ช่างใหญ่โอ้โหหลวงพ่อโตจำลอง งดงามเรื่องลือ โดยฝีมือจิตรกรมือทอง สูงที่สุดในเมืองไทยพี่น้อง รูปจำลองหลวงพ่อโตชื่อดัง
ธรรมะสวัสดีญาติโยมและก็ท่านผู้ชมนะจ๊ะที่ได้ติดตาม ข่าวสารงานบุญการสร้างองค์สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี และวาระนี้เป็นวาระที่พิเศษนะจ๊ะที่เป็นการทำบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อาตมาภาพที่แรกก็คิดเหมือนว่าช่วงจะสิ้นปีญาติโยมก็คงกลับภูมิลำเนาไปทำบุญเขาดาวอะไรเงี้ยนะแต่ญาติโยมหลายคนก็ไม่ทิ้งบุญในการสร้างหลวงปู่โตนะแต่อาจจะดูเหมือนกับว่าจะน้อยไปสักนิดหนึ่งแต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่โยมนะก็ อย่างที่ญาติโยมพลังศรัทธาก็ยังไม่ตกนะเพราะโยมมีความศรัทธาและมีความเข้าใจว่าใกล้จะสำเร็จแล้วเพราะเหลืออีกไม่กี่วาระเพราะเหลือแค่10กว่าชิ้นเองนั้นญาติโยมก็เลยไม่อยากปล่อยโอกาสบุญนี้ให้มันหลุดลอยไปอย่างญาติโยมเคยมีความสนุกทุกปีอยู่แล้วสิ้นปีเคยทำแบบนี้อยู่แล้วแต่บุญแบบนี้โยมมันไม่ได้มีทุกปีนั้นญาติโยมก็เลยมาไต่ตองไข้ควร เลยมากันอย่างที่ญาติโยมได้เห็นมาร่วมกันเททองมาร่วมกันสร้างองค์สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อปีหน้านะพุทธศักราช2559ญาติโยมก็เลยมีความเชื่อว่าเราทำสิ่งนี้รองรับไว้ก่อนอนาคตนะชีวิตก็จะได้ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับก็หวังว่าในผลบุญผลบารมีที่ญาติโยมได้สร้างบุญใหญ่เนี่ยจะเกื้อกูลเกื้อหนุนทำให้ปีพุทธศักราชใหม่เนี่ยโยมจะทำอะไรก็จะเจริญก้าวหน้าได้เร็วเพราะโยมเชื่อว่าบุญนั้นมีจริง เวลานี้ญาติโยมก็เห็นคนที่ มียศถาบรรดาศักดิ์นะโยมนะพลเอกองอาจพงศักดิ์นะแล้วก็เป็นคนอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญนะคุณโยมมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสแล้วก็ได้คุณโยมวรวุฒิกับคุณโยมอัญชลีแล้วก็ญาติพี่น้องมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพชิ้นเจ้าภาพจัดสร้างในครั้งนี้อาตมาก็ดีใจชื่นใจโยมนะอาตมาถึงได้บอกถ้ามีเจ้าภาพชิ้นหนึ่งก็ต้องรอ2ชิ้นนะจ๊ะก็เลยทำให้การเททองก็จะเร็วขึ้นก็จะลดจำนวนเดือนลงนั้นตอนนี้เหลือแค่10กว่าชิ้นโยมอาตมาคิดว่าก็คงจะสำเร็จได้ไม่ยากเพราะว่าตอนนี้นะญาติโยมได้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนขึ้นนะนั้นความสำเร็จในการสร้างองค์สมเด็จพระจันทร์โตก็คงอีกไม่ช้าวาระหน้าก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2559 แต่เป็นอาทิตย์รองสุดท้ายนะคุณโยมนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เพราะว่ามีวาระพิเศษที่เกิดขึ้นในต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะ เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน วันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ ก็เลยถึงได้เลื่อนมาก่อนอาทิตย์สุดท้าย ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2559 นะ นั้นขอเชิญชวนญาติโยมมาร่วมต้นบุญนะ สวัสดีปีใหม่ ถือว่าเป็นเดือนมกราคม ถือว่าเป็นต้นปีเลย มาร่วมกันทำบุญใหญ่เลย คาดว่าจะเป็นชิ้นทอง ถือว่าใกล้จะสำเร็จแล้วโยมนะ เหลืออีกไม่กี่ชิ้นนะจ๊ะ ขอเชิญชวนญาติโยมนะจ๊ะ ในวาระดีๆขึ้นปีใหม่ อาตมาภาพก็ขออวยพรอวยชัย ด้วยผลบุญผลบารมีนะโยมนะ ที่อาตมาได้สร้าง อาตมาก็ขอผลบุญผลบารมีของท่านคุณสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนะ ขอพรบารมีให้กับศรัทธาญาติโยมนะ จงมีแต่ความสุขความเจริญในวาระดีๆขึ้นปีใหม่นะ พุทธศักราช 2559 จะทำสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด ธุรกิจการงานการค้าการขาย ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ขออย่ามาก้ำกาย ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะ ด้วยบุญกุศลที่คุณโยมได้ร่วมสร้างร่วมทำ ด้วยบารมีที่สมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีนะ ก็ขออำนวยอวยชัยให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกคนทุกท่านด้วยเถิด เจริญพรด้วยจ้า สาธุ
หนึ่งดวงจิตสู่พันศรัทธา หลอมรวมพลังสร้างรูปเหมือนท่านเจ้าประคุณ องค์สมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสี องค์ใหญ่ ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพเททองในวาระที่ 18 วันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2559 ณ วัดหนองตากยาอภัยสัตว์ อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพเททองได้แล้วในวันนี้ โทร 089 836 6383